ระบบการยื่นตรวจประเมินเพื่อรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย ประกอบไปด้วยการดำเนินงานตามขั้นตอนทั้งหมด 7 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การยื่นขอรับการตรวจประเมิน สถานประกอบการต้องทำการสมัครสมาชิกในเว็บไซต์ และล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนถึงจะใช้งานได้ จากนั้นจึงเลือกเมนูยื่นคำขอ เลือกแบบคำขอตามมาตรฐานที่ต้องการได้รับใบรับรองมาตรฐาน ก่อนกดปุ่มสร้างแบบคำขอรับรอง ในส่วนนี้ต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนนะคะ แบบฟอร์มคำขอถึงจะสมบูรณ์ พร้อมทั้งแนบไฟล์เอกสารที่เกี่ยวข้อง ในช่องอัปโหลดเอกสารสำเร็จรูป เอกสารประกอบการยื่นคำขอมีด้วยกันทั้งหมด 8 รายการค่ะ ถ้าเอกสารเรียบร้อยทั้ง 8 รายการแล้ว ให้กดปุ่มยอมรับและส่งแบบฟอร์มค่ะ จากนั้นระบบจะแสดงสถานะรายการแบบคำขอรับรองว่าท่านอยู่ในสถานะการยื่นแบบใด ขั้นตอนที่ 2 เมื่อมีรายการคำขอใหม่เข้ามาในระบบ ระบบจะตรวจสอบรายการที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้ มีหน้าที่ในการพิจารณาแบบคำขอรับรองมาตรฐาน ที่สถานประกอบการที่ส่งมา กรมการท่องเที่ยวจะเรียกดูแบบคำขอรับรองที่ต้องการพิจารณา และระบุผลการพิจารณาว่าผ่านหรือไม่ผ่านก่อนบันทึกข้อมูลลงในระบบ จากนั้นในขั้นตอนที่ 3 ระบบจะแจ้งผลการพิจารณากลับไปยังสถานประกอบการและผู้ให้บริการ ผ่านทางช่องทางที่ได้แจ้งไว้ในแบบฟอร์ม และในกรณีที่เอกสารประกอบการยื่นคำขอไม่ครบถ้วน หน่วยตรวจสอบและรับรองจะแจ้งแก่สถานประกอบการและผู้ให้บริการให้นำส่งเอกสารหรือหลักฐานเพิ่มเติมโดยระบบจะแจ้งสถานะการดำเนินงานผ่านทางอีเมลของผู้ใช้ ในขณะเดียวกัน สถานประกอบการและผู้ให้บริการ ก็สามารถเข้ามาตรวจสอบสถานะของการดำเนินการผ่านเว็บไซต์ได้เช่นกัน ในกรณีที่ข้อมูลผู้ประกอบการยื่นคำขอครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนั้น ในขั้นตอนที่ 4 หน่วยตรวจสอบและรับรองจะดำเนินการกำหนดรายละเอียดการตรวจประเมิน ซึ่งได้แก่ วัน เวลานัดหมายที่จะเข้าดำเนินการตรวจประเมินสถานประกอบการ และผู้ให้บริการ หากพบข้อบกพร่องจากขั้นตอนการตรวจประเมิน หน่วยตรวจสอบจะแจ้งแก่สถานประกอบการและผู้ให้บริการให้ดำเนินการแก้ไขต่อไป และขั้นตอนที่ 5 หน่วยตรวจประเมินรายงานผลการตรวจสอบ จะออกใบรับรองการผ่านเกณฑ์การประเมินสำหรับสถานประกอบการและผู้ให้บริการ ที่มีผลการตรวจประเมินผ่านเกณฑ์ตามที่กำหนดไว้ พร้อมทั้งแจ้งผลการประเมินไปยังกรมการท่องเที่ยวในลำดับต่อไป จากนั้นในขั้นตอนสุดท้าย กรมการท่องเที่ยวออกใบรับรอง โดยการมอบเครื่องหมายการท่องเที่ยวไทยสำหรับสถานประกอบการและผู้ให้บริการ ผู้ผ่านการตรวจประเมินและรับรอง สถานประกอบการของท่านก็จะมีเครื่องหมายการท่องเที่ยวไทย เพื่อแสดงถึงมาตรฐานของสถานประกอบการของท่าน ว่ามีคุณภาพที่ได้มาตรฐานนั่นเอง และกระบวนการทั้งหมดนี้จัดทำเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้งาน ให้ได้รับผลประโยชน์จากการจัดทำมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวของสถานประกอบการของท่าน ประโยชน์ที่จะได้รับในอนาคต และความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวที่ตามมานั่นเองค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับการยื่นขอรับการตรวจประเมินมาตรฐาน แค่กรอกข้อมูล ส่งไฟล์เอกสาร และรอรับการประเมิน เท่านี้สถานประกอบการของท่านก็จะเป็นที่รู้จักมากขึ้น และได้รับการยอมรับจากนักท่องเที่ยว www.thaits.org เว็บไซต์เพื่อบริการข้อมูลมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย มาตรฐานการท่องเที่ยวไทย เพื่อเศรษฐกิจไทยยั่งยืน